ตานะครับ อันนี้ผมถ้าเกิดมี ถ้าเกิดมีเวลาหรือว่าทุกอย่างมันลงตัวผมบวชแน่นอนครับ แต่เราก็ไม่ได้บอกพี่สาวว่าจะบวชให้วันไหนไงถ้าเกิดแบบทุกอย่างมันลงตัวเร็วๆเราก็จะบวชให้ผมก็จะบวชให้ครับ ใกล้จะถึงวันที่15แล้วทุกคน ทุกคนพร้อมกันไหมครับแป๊บหนึ่งมีโอกาสอันนี้คือใกล้แล้วนะทุกคน อันนี้คือใกล้มากแล้วแต่ว่าหน้าตรงเดี๋ยวแป๊บว่าที่คนแบบไม่ได้ถ่ายรูปผมก็จะเอาอันนี้ผมให้ดูหน้าตรงแล้วนะ มงกุฎสวยมั้งอันนี้มงกุฎสวย ยืนก็ได้ครับไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งยืนก็ได้ ยืนได้เลย ใช่ ให้ดูหน้าตรงนะครับทุกคนให้ดูแป๊บเดียวนะ วันนี้พี่สาวสวยมากใช่ เอาอะไรเอ่ย ไม่เอาไม่เอา คนที่ให้แบบให้ไวน์พี่สาว จริงๆพี่สาวไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ พี่สาว ไปแล้วค่ะพี่สาวมาทุกคนมาขอพร ทุกคนฝากกดแชร์วิดีโอให้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญนะ คุณเด็กพูดภาษาอีสานหน่อยได้เดี๋ยวจะน้อยเดี๋ยวจะน้อยสิแบบบอกภาษาอีสานให้ฟังเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยนะคนน้อยๆนี่คือว่าภาษาอีสานเลยนะ คนเยอะกลัวเขาจะแบบไม่เข้าใจภาษาอีสาน วันนี้พี่สาวสวยมาก ใช่ครับวันนี้พี่สาวสวยมากครับ
อะไรนะ
นี่ ลาครับลาแล้วนะพี่สาวพี่สาวไม่ดื่มแอลกอฮอล์
อ่ะรีบเสียเลยเหรอ
วันนี้เซ็ตมงกุฎพี่สาวสวย ให้ดูหน้าตรงนะครับทุกคนให้ดูได้แป๊บเดียว เดี๋ยวพามาเจอหน้าตรงแป๊บเดียวแล้วผมจะขึ้นไปนั่งข้างบนนะเพราะผมปวดแอวมากเลย คือแบบแก่แล้วไงแก่แล้วก็แบบนั่งข้างล่างแบบยองๆนานไม่ได้ปวดเอวครับ เดี๋ยวไปนั่งข้างบนแป๊บนึงมานั่งคุยกันแล้วก็เดี๋ยวพามาเจอพี่